เฮ้ย เฮีย ใครวะ ไปดูดีกว่าเว้ย
เฮ้ย นี่พวกเรานี่หว่า
เฮ้ย พวกเรากลับไปบอกพระเจ้ามังระดีกว่า ไป ไป ขอเดชะพระยาไม่พ้นเกล้า บัดนี้ทหารของเราได้ถูกชาวบ้านบางระจันลอบสังหารสี่นายพระพุทธเจ้าข้า
บังอาจมาก เนเมียว
พระเจ้าข้า
เจ้าจงนำทัพไปโจมตีชาวบ้านบางระจัน อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว
พระเจ้าข้า
เอ้ย เจ้าข้าเอ้ย
เป็นอะไรหรือ ไอ้ยอด
มีพวกพม่าบุกมาโจมตีพวกเราแล้ว
ไอ้จัน แกจงไปรวบรวมกำลังชาวบ้านมา เราจะไปสั่งสอนไอ้พวกพม่ารามัญ ให้มันรู้ไปซะว่าชาวบ้านอย่างเราไม่ใช่คนที่จะมาข่มเหงได้ พวกเจ้าจะไปรบกับข้าไหม
เฮ้
งั้นไป
ขอเดชะพระอาญาพ้นเกล้า ทัพของเราโดนชาวบ้านบางระจันขยี้แหลกเลย พระพี่เจ้าค่ะ พวกเจ้านี่ไม่เรื่องจริง ขนาดเล็กๆ พวกเจ้ายังทำอะไรเขาไม่ได้ เดี๋ยวข้านำทัพหลวงไปขยี้มันเอง มังมหาราชา เจ้าไปทางทิศตะวันตก ในเมียว
ทราบ
เจ้าไปทางทิศตะวันออก ส่วนข้าจะนำทัพไปข้างหน้า สู้มัน
มีอะไรที่ศึก
ทัพหลวงพม่าบุกมาแล้ว
ฮะ มาแล้วเหรอ นายทองเมน แกจงนำเด็กและผู้หญิงออกไปทางหลังหมู่บ้านซะ
ข้าไม่ยอมหรอกพี่ ข้าจะยอมตายพร้อมกับชาวบ้านบางระจัน ใครจะไปกับข้าบ้าง ข้าด้วย ข้าด้วย
ข้าด้วย
ข้าด้วย
ข้าก็จะไปด้วย
งั้นดี ศึกนี้ข้าไม่รับประกันว่าจะมีใครรอดกลับมาไหม แต่ข้ารับประกันได้ว่าทุกคนได้ตอบแทนบุญของแผ่นดินได้ ไปเถอะ ชาวบ้านบางระจันทุกคน บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปกป้องแผ่นดินที่เราอยู่ เราเกิดขึ้นมา ถ้าหากพวกเจ้าตายไป เราทำให้แผ่นดินนี้อยู่จนถึงลูกหลานของท่าน ของพวกเจ้า มันก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่ง พวกเจ้าสู้รบกับพวกพม่าระบันนี้หรือไม่ ยอม โอเค ยินดี ทำให้มันได้รู้ว่าชาวบ้านบางระจันอย่างเรา ไม่ใช่คนที่จะมาข่มเหงง่ายๆ พวกเรา
คัท
ฮ่าฮ่าฮ่า สมน้ำหน้าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค
ตาย
อุ้ย นิ่ง
ตาย
พี่แท่น
น้องแตงอ่อน
เราจะไปเจอกันที่ทางช้างเผือก
แตงอ่อน
เอาลงกล้องก็แจ้งสินี่ไว้ต่อ มากับเมนพ่อมือเร็ว แม่แม่ แม่งง จับฟลาย